สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ วันที่ 4 ธันวาคม 2564 เวลา 7:27 น.ดาวอังคารหมายเลข 3 จะโคจรยกย้ายจากราศีตุลไปยังราศีพิจิก และจะอยู่ถึงวันที่ 15 มกราคม 2565 ระยะเวลา 43 วันค่ะ ดาวอังคารเป็นดาวแรงนะคะ ดังนั้นในช่วง 43 วันนี้ ดาวอังคารจะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมังกร ในเรื่องของชื่อเสียงและเงินทองอย่างไรบ้าง ขอเชิญกดติดตามและรับฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ความแตกต่างระหว่างราศีกับลัคนาคือ ราศีจะดูจากวันเดือนเท่านั้น แต่ลัคนาจะดูจากวันเดือน ปีพ.ศ.ที่เกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด ดังนั้นลัคนาก็จะมีความแม่นยำมากกว่าค่ะ สำหรับท่านที่เคยผูกดวงมาแล้ว ท่านก็จะทราบลัคนาของท่านนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่เคยผูกดวง ยังไม่ทราบลัคนา ตอนนี้ท่านก็ฟังตามวันเดือนตามราศีของท่านไปก่อน และขอให้ท่านดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่ระบุด้านล่างนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดตอนกลางวัน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็นนะคะ ในช่วงที่ดาวอังคารอยู่ณราศีตุล คือตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะคะ ช่วงนี้ท่านมีรายได้ มีโชคลาภนอกเหนือจากรายได้ประจำหรือนอกเหนือจากงานปกติของท่านค่ะ แล้วพอดาวอังคารย้ายไปสู่ราศีพิจิกนะคะ คือในช่วงวันที่ 4 ธันวาคมไปจนถึง 15 มกราคม 2565 โอ้ ช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองของท่านเลยค่ะ เรียกได้ว่าท่านอุดมไปด้วยชื่อเสียงเกียรติยศ เลือกทำสิ่งใดก็ได้ประโยชน์ค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีมังกรที่เกิดตอนกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้านะคะ ช่วงที่ดาวอังคารอยู่หน้าราศีตุล คือตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมถึงวันที่ 3 ธันวาคม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านทำกิจการงานร่วมกับครอบครัว หรือรับช่วงกิจการจากทางบ้านค่ะ ปริมาณงานก็จะเยอะขึ้น หน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ แล้วต่อจากนั้นพอดาวอังคารย้ายไปสู่ราศีพิจิกนะคะ คือในช่วงวันที่ 4 ธันวาคมถึง 15 มกราคม 2565 ช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองของท่านเช่นกันค่ะ ท่านจะมีโชคลาภจากบ้านจากที่ดิน ครอบครัวนำโชคลาภมาให้ค่ะ หรือนะคะ ถ้าท่านใช้ที่บ้านเป็นที่ทำงาน ก็เรียกว่าเป็นการดีถูกโฉลก เฮงรับโชคค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรก็ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ โอ้ มีแต่เรื่องดีๆเฮงๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากค่ะ ขอให้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ จะได้รวยรวยเฮงเฮงยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ